มีตั้งสองชิ้นสตูดิโอ
นี่แกยังจะมีลูกเล่นซ่อนอยู่อีก น่าเบื่อ
พาสต้าเตรียมใส่จานพร้อมเสิร์ฟอย่าง
เฮ้ย
ไหนกินถึงกินขวางจริงๆฮะ
เฮ้ย เฮ้ย นี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันเห็นในอนาคตนี่นะ เย้
ว้าว
เอ๊ะ
เฮ้ย
ต้องรีบจัดการ
เข้ามาสิ
เดี๋ยว
แกนี่ดูมีความมั่นใจเกินตัวไปหน่อยนะว่าไหมแล้วแกคิดจริงๆแล้วว่าแกคือแหล่งกำเนิดของพลังนาฬิกา
เย้ฉันนะคือสิ่งที่ฉันบอกว่าจะเป็น เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่มามามี่อย่าเลย
ไทม์ไลน์ศูนย์หนึ่ง หัวหน้าฟื้นคืนชีพแกด้วยพลังผสมผสานระหว่างของข้ากับของเขาแต่ด้วยพลังที่เขาขโมยจากข้าไปมันมากเกินไป ทำให้นอกจากหัวหน้าของเจ้า ทุกคนก็ถูกฆ่าตายในทันที แกรู้ไหมมันหมายความว่ายังไง แกไม่ใช่แหล่งกำเนิดของพลังนาฬิกาทั้งหมด แกก็เป็นแค่เพียงชิ้นส่วนเล็กๆในตัวของข้า
เขาเป็นพออยู่เหรอ
นี่นายพยายามจะเล่นมุกงั้นเหรอ โอ้ยเฮ้ย
เมื่อเจ้าหัวหน้านั้นขโมยพลังของข้าไป ข้าก็เลยใช้เวลาไม่กี่วินั้น ฉันลงเวลาลง ทำให้ไม่กี่วิเหล่านั้น ผ่านไปเป็นราวพันปีสำหรับข้า ข้าสร้างภาพลวงตา ทั้งจักรวาล ขึ้นมาในหัวของข้า ตรวจสอบความน่าจะเป็นทั้งหมดในอนาคตและเลือกเส้นทางที่ดีที่สุด เพื่อนำข้าไปสู่ ชัยชนะที่ไร้ที่ติ
เฮ้ย หวังสูงไปหรือเปล่า เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
ไอ้แหละคงจากพิสาพิฆา
ช่างตื่นเขินยิ่งนัก
เร็วมาก เฮ้ยเฮ้ย ไปไหนแล้ว
อายจะขยี้อยู่ให้แหลก
มันมีหลายเส้นทางที่ทำให้ข้าคนนี้อับอายและพ่ายแพ้ และถูกกักขัง แต่ก็นะก็ข้าไม่ได้อยู่คงกับพันไร้พ่ายเสมอแต่ข้าก็ทำให้มั่นใจว่าข้าจะเป็นหนึ่งเดียวนั้นเมื่อข้าได้ยินความเป็นไปได้ทั้งหมดของข้าไทม์ไลน์อนาคต
ไหน
และข้าก็เลือกมาหนึ่งเส้นทางที่จะทำให้ข้าชนะได้โดยสมบูรณ์แบบแกจะลองก็ได้พยายามที่จะหยุดข้า โดยท่าที่ดีที่สุดของแก เอาเลยถ้าคิดว่าทำได้
อยู่ขอเองนะ อายขอบัญชา Infinite Boost เนี่ย เฮ้ย วัชา ที่นี่ก็ลิ้มรสดาวศักดิ์สิทธิ์ไปสา วัชา ไอ้ เท่านี้ก็ น่าจะพอเอาอยู่แล้วนะ หนักพอตัวเลยปิดสาคาโบนาล่ะ นี่ มัมมามี่อ่ะ โอ้ยใครปิดไฟใครปิดไฟ ปล่อยนะเว้
ห้ามลวงตา
ย อะไรอะไรลงหลวง
เดี๋ยวก่อนนั่นภัยตายของแกแล้วนั่นแหละ
เนี่ยเออเออโอ้ยโอ้ คิดจะมาลองดีกับอาอย่างนั้นเหรอมาสคาบอนส
โอีเคหมดเวลาเล่นแล้ว
จี ไอ้ มานะดาบของอาย ปีศาจ ปีศาจปีศาจอยู่ จะต้องชดใช้
พันปี พันปีที่ข้าเห็นความเป็นไปได้นับล้าน หลายพันปี ที่ข้าได้เห็นเส้นเวลาที่ข้าตาย ข้าขอเสี่ยงเพียงครั้งเดียว และในที่สุดดาบเล่มนี้ก็มาอยู่ในมือของข้า และข้าก็จะได้ไปอยู่ในจุดการปกครองที่สมบูรณ์แบบ
หายขอบัญชา แรงโน้มถ่วงย้อนกลับ มัมมาเมีย
ถึงแกจะพยายาม มันก็จะล้มเหลว แล้วที่ข้าชอบมากที่สุด ทุกการกระทำของแก จะทำให้ข้าได้รับชัยชนะ แกอยากรู้ไหมว่าทำไม อยากจะรู้ไหมว่าได้ยังไง แกจะทรมานครั้งแล้วครั้งเล่า และอีกครั้งแล้วเมื่อแกได้ยินแสงสว่างแห่งความหวังมันจะทำให้แกได้เห็นถึงความเป็นจริงที่จะทำให้จิตใจของแกแตกสลาย แล้วในที่สุดแกก็จะต้องเสียสละตัวเอง แกจะ reset ทุกอย่างใหม่ หลังจากโลกใหม่นั้น มันก็จะไม่มีแกอยู่ ข้าก็จะเป็นผู้ปกครอง โดยสมบูรณ์แบบ
เนี่ย
ลองไปเห็นชะตากรรมดูถ้าแกคิดว่าทำได้ข้าจะสนุกไปกับการทุกข์ทรมานของแกเอง
เทพเจ้าแห่งกาลเวลาก้นแกสิตามสไตล์
ถึงมันจะไม่ตามที่อยู่พูดแต่อายก็จะขยี้อยู่ให้แหลก ขอให้โชคดีนะเด็กๆ อายจะขอปิดลาระยะหนึ่ง
อืมอย่างกับหนังเลยนะเนี่ยแต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องที่ดี อีธานคุณศูนย์เก้าเก้าทราบแล้วเปลี่ยน
มีอะไรไอริซา
ตอนนี้สงครามระหว่างจักรวาลได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
หมายความว่าไง
ฮะนี่ยังไม่ชัดเจนอีกเหรอ
วังนะตรงนี้ฉันก็ลำบากเหมือนกันเพราะงั้นเลิกเล่นแล้วพูดมาดีๆ
ซินิสเตอร์ตอนนี้เขาเป็นอิสระแล้วโอ้ยตายเถอะนายเลิกขัด feel ฉันสักที
ฉันกำลังไปเอาคนอื่นมาด้วย
จ้าด้วยความยินดี เอ้ย
เอาละทุกหน่วยตอนนี้เข้าสู่ระยะการโจมตีแล้ว เตรียมตัวแตกแขนงได้ เอาละตอนนี้ไปเลยลบศพครับท่าน ตามกันมาเลยไอ้หนูทั้งหลาย ได้จังหวะเหมาะๆแล้ว เฮ้ย กัดไม่ปล่อยเลย ถ้าอยากตามมากก็ตามมา เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้เครื่องกำลังตกเสียการควบคุมเลย
สะพายไอ้สลัดผักไป
Let's go มันแน่ละงานนี้ เฮ้
เฮ้ย
ย เข้ามาเลยไอ้พวกกีกี้เอ๋ยวัชชา
เอาละนะ
เอาละนะ
เฮ้ย
เฮ้ย มานี่เลยเฮ้ย
ว้าวจัดการมันเลยโอ้ยสูงวัชชาเฮ้ยใช่สโลว์สวิงแบบเท่ๆและก็สวัสดีครับฟู
เฮ้ย
เป็นไปตามแผน
เก่งมากทุกคน
สุดเจ็ดประหลัดบอกเลยพวกเรา
มากันแล้ว
โอ้
เยอะพอตัวเลย
มาตั้งแต่เมื่อไหร่กันล่ะเนี่ย
แต่ก็นะ ฟังแล้วก็มาแล้วเหมือนกัน
มองข้างบนสิ ไอ้พวกโง่
เท่านี้แหละ ขอบคุณทุกคนนะ
ว่าจะใช่ใช่ว่าจะใช่ใช่ ผลสุปันมาแล้วเด้อ สวัสดีครับฟู
ให้มันได้เงี้ยสิ ถึงเวลาของฉันแล้ว เละไปซะเฮ้ย เฮ้พวกปลาซิวปลาสร้อย
เหลือพลัง